แต่ทีนี้ มาที่ประเด็นว่าเพื่อให้ได้มาซึ่งเป็นถูกเลือกนะครับเป็นนักวิจัยดีเด่นระดับชาติเนี่ย
ใช่
ตรงนี้มันคืออะไรแต่
มัน คือ แก่นคือเหมือนกับ story
มันน่าจะมีเป็นหลายคนเป็นหลายสิบคนแล้วก็ต้องเลือกมาท่านอาจารย์พีก่อนเลยครับ
แก่นมันคืออะไรใช่อาจารย์
จริงๆเนี่ยไอการที่จะเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติได้เนี่ย step แรกเนี่ยต้องถูกเสนอชื่อจากมหาวิทยาลัยไป
ครับ
นะฮะ การเสนอชื่อจากมหาวิทยาลัยไปเนี่ยมหาวิทยาลัยก็จะมีหน่วยงานกลาง
ครับ
นะฮะเขาก็จะสอบถามมาที่คณะว่าแต่ละคณะเนี่ยมีนักวิจัยคนไหนที่เหมาะสม สมควรที่จะได้รับการเสนอชื่อให้เป็น นักวิจัยดีเด่นก็ส่งไปแข่งกันในตรงส่วนกลางนะครับนะฮะตรงนี้จริงๆมหาวิทยาลัยเราก็มีกระบวนการ ในการคัดเลือกก็จะส่งมาทีนี้คณะไหน active คณะไหนคัดเลือกเยอะก็จะส่งไปทุกปีทุกปีบางมหาวิทยาลัยอย่างจุฬาผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงเขาส่ง
ครับ
ไปทุกปีปีหนึ่งเยอะๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านักวิจัยจากจุฬาเนี่ยจะได้รับรางวัลเนี่ยเยอะมากมหิดลก็เช่นเดียวกันนะฮะมหาวิทยาลัยที่เหลือก็จะรองลงมานะครับแต่ก็อย่างของมอนี่ก็มีเกือบทุกปีนะฮะแต่ว่าปีละคนบ้างส่วนใหญ่ก็ปีละคนนะฮะอย่างว่าปีละคนตาม
ครับ ครับ
สาขาก็จะแตกต่างกันนะครับตรงเนี้ย คณะเรา ก็ถ้าสามารถสเกลนักวิจัยเนี่ยเราก็ดู record นะฮะแล้วก็อาจจะ ดูย้อนหลังว่าไอปีที่แล้วเนี่ยขณะเนี้ย ได้รางวัลไอปีต่อไปเนี่ยใครมีผลงานอยู่ในระดับราวๆเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเสนอชื่อเข้าไปได้
ครับ
นะฮะมันก็จะ มีโอกาสได้แต่ว่า ตรงนี้มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะที่จะไปถึงไอ้ตรงนั้นได้แต่ว่ามันไม่ใช่บุคคลคนเดียวเบื้องหลังกว่าจะมา เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติมันต้องมีทีม
ครับ
เต็มไปหมดเลยแล้วมีการสนับสนุนเต็มไปหมดเลยนะครับตั้งแต่ตัวเราเองครอบครัวเราต้องเห็นความสำคัญนะอาจารย์สุเมธทำงานวิจัยแล้ว
ครับ
ภรรยาที่บ้านบอกว่า ต้องกลับ 4:30 นะ ที่เหลือไม่ให้ทำแล้วเนี่ยนะ
ก็ไป
โอกาสที่จะทำงานแบบสนุกสนานต่อเนื่องผูกพันมันก็อาจจะน้อยลงใช่ไหมมันก็โอกาสมันก็จะน้อยลงใช่ไหม แล้วก็มีนักศึกษาอันนี้เป็นคีย์เพราะว่า บัณฑิตศึกษาเนี่ย ก็คือผู้ที่ลงมือทำวิจัยอาจารย์เนี่ยไม่สามารถลงมือทำวิจัยได้เยอะหรอกส่วนใหญ่ก็พอไปถึงระยะหนึ่งก็คือ advice แต่ชี้ทิศทางแล้วก็คอมเมนต์นะครับอาจารย์สุเมธเนี่ยบอกว่าไองานเวลาส่งไปตีพิมพ์เนี่ยจะต้องมีการตรวจภาษาตรวจว่าความซ้ำซ้อนเท่าไหร่ก่อน
ครับ
อาจารย์ก็ต้องทำหน้าที่แนะนำ ว่าคุณต้องตรวจก่อนนะไม่ใช่ไปลอกไปอะไรของใครมาแล้วก็ทำงานวิจัยเนี่ยเน้นเรื่องของจริยธรรมเน้นเรื่องของความถูกต้องไม่เอาในเรื่องของการอะไรนะ ก๊อปปี้หรือว่าแก้ไขเรื่องอะไรมาใช้เรื่องของจริยธรรมต้องให้ความสำคัญเหล่านี้บัณฑิตศึกษามีความสำคัญเพราะช่วยงานถ้าทำงานได้มีคุณภาพเนี่ย สุดท้ายงานมันก็แชร์กันนักศึกษาก็จบอาจารย์ก็ได้ตำแหน่งวิชาการแล้วก็เพิ่มไปเป็นนักวิจัยดีเด่นอย่างที่ว่าเนี่ยนะแต่ว่าอย่าไปคาดหวังอย่าไปตั้งเป้าว่าจะเป็นนักวิจัยดีเด่นหรอกแต่ว่าคาดหวังตั้งเป้าว่าให้ทำงานวิจัยให้ได้ดี
ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันก็ถ้ามันจะได้มันก็ได้เองแหละ
ครับ
ครับ
นะครับ
ท่านอาจารย์สุเมธเสริมตรงนี้นิดนึงครับ
อาจารย์สุเมธครับ
เออผมคิดว่า เท่าที่ดู นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกเลยคือเนี่ย จำนวนผลงานตีพิมพ์เนี่ย ต้องถึงผมไม่แน่ใจว่าถึงเลเวลไหนนะแต่ว่ามันต้องมีมากระดับหนึ่ง
อืม
นะมันถึงจะ qualify เข้าไปคราวนี้ผมคิดว่าการที่พอเข้าไปปั๊บเนี่ยผมคิดว่าเขาจะดูเรื่องของ impact
ครับ
กับประชาชนกับสังคมกับโลกนี้กับอะไรเงี้ยคือที่เอาไปใช้จริงใน impact อุตสาหกรรมอะไรก็เนี่ยพวกเนี้ย
ครับ
ผมคิดว่าตอนที่ส่งไปครับก็คือจะ เขียนไปเนี่ยเขียนแน่นอนอยู่แล้วเราต้อง list ว่า paper อะไรเรามีเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้ตรงส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของงานวิจัยเราเนี่ยเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมหรือไปใช้ในสังคมอะไรเนี่ยยังไง
ยังไง
ผมคิดว่าตรงนี้คณะวิศวะเราเนี่ยได้เปรียบเพราะว่า เราเป็น apply research เพราะฉะนั้นคือเราจะ contact กับโรงงาน contact อุตสาหกรรม contact กับ user อะไรเงี้ยอยู่เยอะอยู่แล้วนั้นตรงนี้
ครับ
ผมคิดว่างานเราเนี่ยเราทำบริการวิชาการเนี่ยอย่างผมก็ทำบริการวิชาการเยอะเนี่ยเรามีตรงนี้เขียนแน่ๆ
อืม
เพราะฉะนั้นคือผมคิดว่าคณะเราเนี่ยถ้าว่าจำนวนผลงานตีพิมพ์ของเราไปถึงเลเวลหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าโอกาสส่งแล้วมันจะมี
ครับ
story เขียนเนี่ย ผมว่ามี
ครับ
อืม ผมว่านี่อันนี้มองเป็นจุดแข็งไปเลยนะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวเฉือน
ครับ อ่า
เวลานักวิจัยมากันสัก 10 คนเนี่ยนะ paper มันจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกันอะ
ครับอาจารย์ ใช่
ครับ
ไอ้ตัว Impact เนี่ยเป็นตัวเฉือน
ครับอาจารย์ เพราะ Impact
เออ
มันสร้างด่วนๆไม่ได้อะครับใช่ไหม
อ่า
paper มันเป็น output ที่มันออกอะพอเป็น
ครับ
outcome อะบางทีมันแต่
เอาคำแล้วแหละ
ละคนมันได้ไม่เท่ากันนะครับคือผมมองว่าอย่างนั้นแต่ว่า โดยส่วนใหญ่เดี๋ยวถ้าที่ผมสัมผัสมาทั้งสองท่านน่ะก็จะ ที่ผมสัมผัสทั้งท่านคือเป้าของท่านน่ะมันไม่ได้เป็นเพื่อ paper แล้วไง
ครับ
คือทำงานเพื่อ impact แล้วหมายถึงว่าผมของอาจารย์ธีรพงศ์ก็เราฟังว่า paper ตีพิมพ์มาเยอะแล้วเรื่องฝุ่นนะแต่อยากจะมองไปถึง
ไอ้นั้นก็ทำเป็นไอ้นั้นทำเป็น
เป็น theory ไปใช่ครับแต่ว่ามองไปถึงว่าตกลงมันถึงผู้
กิจวัตรเป็นกิจวัตร
รับจริงๆเนี่ยเท่าไหร่นั้นอัน impact ไปหมออาจารย์สุเมธก็มองไปถึงว่า อุตสาหกรรมจะได้ใช้จริงๆยังไงแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าประสบการณ์เรื่อง paper นี้มันเขียนได้อยู่แล้วก็เลยมองข้ามไปถึงตรงนั้นได้แหละที่ผมสัมผัสนะ